MuseumSiam Podcast พบกับประวัติศาสตร์ ความเชื่อ เกร็ดความรู้ เล่าความเป็นไทย วัฒนธรรมร่วมสมัยใน Muse History
วันนี้ MuseumSiam มีเรื่องว้าวๆมาฝากกันค่ะอะอะรู้ยัง MuseumSiam เปิดให้บริการแล้วนะคะ นั่นน่ะสิ แล้วไงต่อล่ะคะ ซึ่งนอกจากมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ทางเราพร้อมที่จะดูแลทุกคนแบบปลอดโรค ปลอดเชื้อ วันนี้ MuseumSiam ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างไดกินไทยแลนด์ที่ส่งเครื่องฟอกอากาศรุ่นใหม่ ดักจับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ มาให้ใช้ภายในนิทรรศการถอดรหัสไทยค่ะ เขาว่ากันว่าไดกินเครื่องนี้สามารถฟอกอากาศด้วยการใช้เทคโนโลยีพลาสมาสตรีมเมอร์ มีประสิทธิภาพสลายสสารอันตรายได้ครอบคลุมถึง หกสิบแปด ชนิด หมดกังวลเรื่องปัญหาฝุ่นและเชื้อโรคไปเลยค่ะ และที่สำคัญแผ่นกรองของเครื่องนี้ไม่อุดตันเร็วเหมือนฟิลเตอร์ทั่วไป ใช้ได้นานถึง สิบ ปีแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ คุณสมบัติครบจบในเครื่องเดียวเบอร์นี้ ของมันต้องมีแล้วค่ะ ไปฟังพอดแคสต์กันต่อได้เลย
รู้หรือไม่ปราสาทพระเทพบิดรเป็นต้นแบบให้กับศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่ในหลายๆบ้านนั่นเองค่ะ
อ่า
เป็นยังไงคะ
<laughs> อันนี้ทฤษฎีส่วนตัว
ต้น อ่ะ
เออแต่เขาเขามีเขามีเหมือนไปสัมภาษณ์คนที่ทำ
อ่ะฮะ
ทำศาลพระภูมิแบบแต่ไม่รู้ว่าเขาสืบย้อนไปได้ไกลแค่ไหนแต่เขาก็บอกว่าเออแบบมันมาจากพระเทพบิดร
<laughs> อืม
พระที่นั่ง
จริงๆ
คือพระที่นั่ง
พระเทพบิดร
ปราสาทเลยเออ
ปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยสร้างสมัยรัชกาลที่สี่
เทพบิดร
ซึ่งลักษณะเป็นแพนเทียนแพนเทียนคือเป็น รวมเอ่อเทวาเทวาเป็นเทวาลัยรวม รวมบูรพมหากษัตยาทั้งหลาย
นะครับ อืม
อือฮึ
อาคารเนี่ยเป็นจตุรมุขและยอดปรางเพราะ
แต่ อืม เพราะว่าอ่ะอ่ะอันนี้ต้องต้องเล่าเล่าย้อนไปก่อนว่าตัวพระที่นั่งเนี่ยครับ มันมี ข้อเสนอว่า รัชกาลที่สี่เนี่ยอยากจะได้พระที่นั่งแบบคือรัชกาลที่สี่เนี่ยเป็นคนที่อ่าเป็น พระมหากษัตริย์ที่โปรด งานอยุธยามาก
อืม
มีการแบบรื้อฟื้นผังวัดแบบอยุธยาหลายหลายที่วัดลาดประดิษฐ์ก็ใช่แล้วที่เนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าตัวการการเรียงกันเราเราจะเห็นแบบภาพภาพถ่ายที่คนคุ้นกันคือมีเจดีย์มี มณฑปแล้วก็มีเป็นพระเทพบิดร
อืม
ที่เป็นยอดปรางเนี่ยมันล้อกับ
อืม อืม
วัดพระศรีสรรเพชญ
อืม
ที่อยุธยาก็คือแบบมีมีวิหารยอด
อืม
แล้วก็มีเป็นแบบว่าเป็นเจดีย์กับเป็นมณฑปอืมทีเนี้ยการการสร้างเนี้ยก็เหมือนทำให้ผังมันสมบูรณ์
อืม อืม
คือเป็นวังจำลองจำลองวัดหลวง
อืม
ในอยุธยามาไว้ที่กรุงเทพ
อ่าคือจะบอกว่าในกรุงเทพสมัยรัตนโกสินทร์แล้วเนี่ยเขาไม่นิยมปรางกันแล้วคือปรางเนี่ยจะเป็นสมัยอยุธยา
อ่า
อืม
ซึ่งจริงๆได้รับอิทธิพลมาจากของขอมแต่ทีนี้ส่วนในกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำแล้วปรางส่วนใหญ่จะเป็นเจดีย์กัน
อืม
อืม
และอยู่ดีท่านก็รื้อฟื้นมาอะไรอย่างเงี้ย
โปรมาก
อ๋อ
ก็อันนี้ตอนแรกฟังก์ชันตอนแรกก็คืออยากจะไว้ประดิษฐานพระแก้วมรกต
อืม
ย้ายจากอุโบสถมาไว้ที่นี่แต่ตอนนั้นก็คือว่าพอสร้างไปสร้างมาเหมือนว่าเล็กประกอบพระราชพิธีไม่ได้ก็เลย
อืม
อ่ะเปลี่ยนเป็นที่ไว้
อืม
ไว้พระเทพบิดรพระเทพบิดรเนี่ยก็ฟังก์ชันก็เหมือนอยุธยาก็คือเป็นที่ประดิษฐานบุรพกษัตริย์
อ่า
อืม
อืม
ในอดีตแต่ว่ามาเก็บไว้ซึ่งอยุธยาก็มีเหมือนกัน
คือน่าน่าสนใจตรงที่ว่าคือไม่ใช่ไม่ใช่รูปไม่ใช่ปรางแบบที่เป็นเจดีย์กับปรางแต่เป็นอาคารที่มียอดเป็นปราง
อืม
อืม
ซึ่งมันจะไป คล้องจองกันกับ อ่า
อืม เป็น
พระเมรุมาตรอืม
พระเมรุมาตรครับคือของที่มี ถือว่าเป็นของที่มีฐานานุศักดิ์สูงที่สุดใน ในงานศิลปกรรมไทยนะฮะถ้าเกิดถือกันก็คือว่า
อืม
สูงสูงกว่ายอด อย่างพระที่นั่งดุสิตเนี่ยจะเป็นเขาเรียกยอดยอดแบบยอดปราสาท
อืม
ครับนะแต่ยอดปรางเนี่ยถือว่าสูงจริงๆสูงกว่า
อืม
ครับก็คือสูงที่สุดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าการโปรดมีพระราชนิยมในยอดปรางของท่านเนี่ยก็มีส่งผลมายังพระเมรุมาตร
นะครับ อืม
แล้วก็ยังส่งผลต่อ
ศาลพระภูมิ
อ่า
เอ่อยังยังไม่ศาลพระภูมิ
อ๋อยังไม่ศาลพระภูมิเหรอคะ
เอ่อเขาเรียกอะไรศาลหลักเมือง
การ การทำหลักเมืองการการทำแบบพวกอ่าในสมัยนั้นเนี่ยมีการสร้าง
อ๋อ
สร้างเหมือนเป็นแบบว่าที่ประดิษฐานเทวรูปหลายที่เหมือนกัน
อืม
คือคือหลายคนมองว่าอ่ารัชกาลที่สี่นี่เป็นบิดาของวิทยาศาสตร์แต่ว่าพระองค์ก็
อืม
ค่อนข้างแม่นแม่นในเรื่องแบบคติ
อืม
อืม
คติพวกนี้สูงฮะ
คือเดิมศาลศาลหลักเมืองของเราก็เป็นศาลตามมีตามเกิดจริงๆนะแล้วก็พอสมัยรัชกาลที่สี่ก็มาทำเป็น เป็นอาคารจตุรมุขยอดปรางคล้ายๆปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยแหละ อ่าอยู่เรามีเรามีรูปเก่าอยู่เห็นว่าเป็นแบบก็เป็นอ่าอาคารลงองค์เล็กๆครับพอมาถึงช่วงสองร้อยปีกรุงเทพสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อือฮึ
ก็มีการให้ปรับปรุงศาลหลักเมืองอันเก่าซึ่งสร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่แล้วก็ องค์เล็กอยู่แล้วก็
อืมตอนนั้นบทบังแบบมีเป็น
ปั๊มน้ำมันตาดาว
ปั๊มน้ำมันให้ไปบังไปบังศาลหลักเมืองคือแบบหมดความสำคัญไปเลย
เออตอนนั้นเนี่ยปั๊มน้ำมันอยู่ตรงนั้นนะคิดดูเสร็จแล้วก็
อือฮึ
อาจารย์อาวุธเงินชุกลิ่นอ่านะก็ก็ออกแบบใหม่ตอนแรกก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมออกแบบเป็นปรางแล้วก็จตุรมุขอ๋อที่แท้ก็คือ ท่านออกแบบโดยเรียน ศาลหลักเมืององค์แห่งเก่าอยู่แล้วก็แต่ว่าขยายให้ใหญ่ขึ้นนะ
อืม
ก็ออกมาเป็นหลังปัจจุบันนี่เองแล้วก็หลังปัจจุบันนี่แหละที่เป็นศาลทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้เป็นอิทธิพลมามายัง
ศาลหลักเมืองจังหวัดอื่นก็ก็ทำก็ทำตามแบบนี้เยอะ
อืม อ๋อแล้วก็มาเป็น
ครับ
ศาลพระภูมิของเราเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นถ้าเดินตามศาลร้านขายศาลพระภูมิปัจจุบันเนี่ยก็ทรงเดียวกับปราสาทพระเทพบิดรเนี่ยแหละเป็นจตุรมุขยอดปราง
ครับ ครับ
อ่าโอเค
โอเคเดี๋ยวนะ
โอเคค่ะมาถึงคำถามข้อต่อไปค่ะ
อ่า
เกยหน้าวัดโพเคยโดนรื้อไปแล้วด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนี้รู้หรือไม่อยากให้พี่กบอธิบายคำว่าเกยก่อน
<laughs>
เผื่อๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ว่าเกยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเออใช่เออใช่เกยคือ เกยคือสิเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มอ่ะต้องใช้คำนี้แพลตฟอร์มอันหนึ่งในการขึ้นช้างขึ้นม้าขึ้นเสลี่ยง
มีรูปให้ดูไหมคะ
มีรูปเนี่ยเราแทรกอยู่เนี่ยว่าก็คือหมายความว่าเออแต่ก่อนขึ้นช้างขึ้นม้าขึ้นอะไรทุกอย่างมันต้องมี
โอเค ได้ เกย
ภาษาอังกฤษคือ mounting platform นะแพลตฟอร์มในการที่จะกระดึบขึ้นไปยังเสลี่ยงขึ้นไปยังช้างเนี่ย
อืม อือหือ อือหือ
ทีนี้มันก็ไปสร้างอยู่หน้าวัดโพ ซึ่งจริงๆแล้ว
ตรงไหนคะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลักฐานคือรูปเก่าอ่ะเล่าต่อสิ
อือหือ
ครับ
รูปของจอห์นทอมสันอ่ะ
อ่า ก็รูปนี้จะค่อนข้างเด่น เป็น เป็นรูปที่ ดูแล้วแบบว่าทั้ง grand ทั้ง regal เป็นพิเศษเลย
อือหือ
ซึ่งเข้าใจว่ารัชกาลที่สี่โปรดให้ ให้ถ่ายมุมนี้เลย จงใจถ่ายรูปนี้เลย แล้วซึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ เราก็รู้กันว่าภาพพิมพ์กระจกเนี่ยต้องค้างนาน แล้วลองจินตนาการว่าคน คนต้องถือแบกเสลี่ยงเนี่ย
แบกเสลี่ยงเนี่ยแบกอยู่นาน
ทุกคนเนี่ย
อืมต้องค้างไว้อย่างนั้นอื
มันคือการจง จงใจนิ่ง
ม
นิ่งอยู่ อย่างน้อยก็ห้านาทีเพื่อให้ถ่ายเสร็จ
อืม
ฮะอืม
อืม
คือในรูปเดี๋ยวเราส่องดีๆมันจะมีแบบว่าคน
ถ้าหันลี้หันขวางเนี่ย
หมอบหมอบคลานแล้วก็แบบ
สั่นสั่นอยู่
แอบหันหน้า หันหน้าไปหันหน้ามาบอกเอ๊ะเอ๊ะไอ้
คือขยับนิดเดียวเนี่ยภาพจะเบลอเลยก็จะเห็นอยู่ใช่ใช่ใช่
ไอ้นี่มันถ่ายอะไรวะอะไรนะอ่า
ครับอืม
อ่า
ก็เป็นรูปเป็นรูปที่ และเป็นภาพที่แบบ เสลี่ยงอยู่ตรงเกยพอดีเพราะฉะนั้นเป็นภาพที่แบบ
อืม
เอ้ยมันเป็นหลักฐานเลยว่ามันมีเกยอยู่ตรงนี้อยู่หน้าวัดโพ
อันนี้คือสวย
อืม
แล้วก็โดนทุบทิ้งไป
อ่า
แล้วก็กลับมาสร้างใหม่
แล้วเราก็กลับ
คือคือตอนที่เขารื้อไปนี่คือเขาไม่รู้ใช่ไหมคะไม่รู้เท่าไม่ถึงการที่บอก
มันคงโทรมมากๆนะฮะ
ใช่ <laughs> เสร็จแล้วก็ตอนตอนหลังก็แบบ
โทรมมากๆฝังขึ้นมา
กลับมากลับมา
เอามาตั้งไว้เหมือนเดิม
<laughs> สร้างใหม่
อ๋อ
อืม
<laughs> ก็ปัจจุบันยังมีอยู่นะแต่ว่าเป็นของใหม่แล้ว
อืม
อ๋ออ๋อนี่เห็นอยู่อันนี้
อันนี้เห็นอยู่ใช่ไหมก็ใกล้ๆของเรานี่เอง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ไปทางฝั่งทางนู้น
อืม นี่ถ้าไปวังหลวง เอ้ย ไม่ใช่วัด วัดหลวงหลายๆที่ก็จะมีเกยนะ เกือบทุกที่
อืม
จริงๆวัดลาดบพิตรก็มีเอ่อ
เลยอืม วัดพระพีก็มี วัดสุทัศน์ก็มีฮะอืม
เอ่อ
แต่อันนี้คือที่ตั้งอยู่นี่ถือเป็นอันใหม่ใช่ไหมคะตั้งใหม่อ๋ออันเก่าคือหายไปแล้ว
<laughs> คือคือจะต้องบอกว่าสมัยก่อน สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อย เราๆนะ สองพันห้าร้อยสิบ อะไรเรายังไม่เอ๊ะยังไม่ได้เกิดสองร้อยปีกรุงเทพสองห้าสองห้าที่คนมาตระหนึกตระหนักถึงเรื่องเก่าอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
สมัยก่อนแล้วมันก็คงโทรมมากๆเลยอะไรเงี้ย
ม อ๋อ อ๋ออันนี้
เราไม่โทษกัน
โอเคจะได้ทราบว่าอันนี้คืออันของใหม่ที่ที่เอามาตั้งคืนเนาะไม่ใช่อันเก่าตั้งแต่เดิม
<laughs> อ่า อ่า
อืม
อ่ะค่ะ
สร้างใหม่เลยอ่ะ
สร้างใหม่เลยใช่ไหมคะ
อ่า
โอเคค่ะงั้นไปข้อต่อไปเลยค่ะ
อ่า อ่า
รู้หรือไม่พระศรีสักยมุนีหรือหลวงพ่อโตเนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ในวิหารวัดสุทัศน์ได้อย่างไรให้ผู้รู้กูรูช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะโอ้ไม่ต้อง
หลวงพ่อโตเนี่ยคือพระศรีสักยมุนีซึ่ง
สักยมุนี
ซึ่งจำไม่ใช่จำลองชะลอมาจาก
วัดมหาธาตุสุโขทัย
ถ่ายอ่า
อืม
ทีนี้ <laughs> ตอนมาเนี่ยเข้าประตูเมืองไม่ได้
เนื่องจากองค์ใหญ่มาก
<laughs> เนื่องจากองค์ใหญ่
อืม
อ่า
ก็ต้องทุบประตูเมือง <laughs> ก็เกิดเป็นไอ้ตรงประตูท่าพระอะไรนะ
ทุบประตูเมือง
อืมท่าพระ
อ่านะ
เพราะว่าพระลง
ท่าพระ ก็พระลงแล้วเข้าไม่ได้ต้องทุบประตูเมือง
อ๋อ อันนี้คือที่มาของท่าพระ
อ่าท่าพระทีนี้เข้ามาปุ๊บมันไม่ใช่ว่าสร้างวัดแล้วเข้าไม่ได้แล้วถึงทุบวัดนะไม่ใช่
อ๋อ
ถูกทุกอย่าง
ไม่ใช่คือเขารู้อยู่แล้วว่าพระคือการเดี๋ยวนะการให้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ในใน
วิหาร
ในวิหารเนี่ย
อ่าฮะ
คือยิ่งองค์ใหญ่คับๆเนี่ยยิ่งดีเพราะว่าความรู้สึกที่เรานั่งไหว้จะเห็นถึงความแบบ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่โตไปอ๋อ
อืม
อืม
บารมีพระอ๋อที่เราจะขอพรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วแหละว่าไม่ใช่ว่าสร้างสร้างวิหารเสร็จแล้วพระเข้าไปก็คืออ่า
อืม อืม
ครับ ก็คือตอนอ่าอย่างอย่างตอนที่มาเนี่ยอย่างที่ว่าคือทุบทุบประตูแล้วเข้ามาอ่าแล้วชะลอมาเนี่ยพอชะลอมาใกล้ใกล้ถึงเนี่ยก็จะมี
ประตูก่อน
story ที่ที่คนหลายๆคนก็น่าจะพอรู้ว่ารัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงมีพระศรัทธาสูงเพราะว่านั้นช่วงช่วงบั้นปลายพระองค์แล้วอยากจะทำบุญใหญ่ก็คือ
อืม อืม
อือหือ
ลงมาลากเองเลยช่วยช่วยลากเลยช่วย
ช่วยดึงอ๋
อืม
ดึงเลยอ่าจน
อ
จนว่าแบบว่าเออเซแล้วก็ต้องมานั่งพักตรงนั้นแหละฮะแล้วก็พอพอลากมาถึงด้านหน้าเสร็จ
อ๋อ
อืม
สมโภชอยู่หลายเดือนเลยฮะแล้วก็
อืม
ตอนหลังก็คือชะลอเข้าไปแล้วก็
อืมอืม
ค่อยสร้างอาคารวิหารครอบ
ขอบวิหารครอบ
อืม
ครอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่องค์เฉพาะเพราะที่นี่นะหลายที่ที่
ไม่
ที่
ไม่ใช่เอาพระเข้าแต่จริงๆคือสร้างครอบ
ที่ จ้า
สร้าง
พระ
คือเอาสร้างเอาพระขึ้นไปบนแท่นก่อนแล้วค่อยๆ
ครอบ
อ๋อ
สร้าง
สร้าง
สร้างวิหารครอบ
สร้างสร้างวิหารครอบอ่า
ครอบ อืม
คือคนไทยก็ฉลาดนะ
เออแต่เราก็ไปคิดด้วยว่าอ๋อพระท่านเข้าประตูไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องบอกว่าพระศรีสักยมุนีเป็นพระที่สัดส่วนสวยงามมาก
อืม
อื
ๆและแทรกอีกนิดนึงก็คือว่าที่หน้าบันของวัดวัดสุทัศน์เนี่ยนะเป็นรูปของพระอินทร์องค์เขียวและอยู่บนช้างเอราวัณสีขาวซึ่งเป็นเป็นโลโก้ของกทม
ม อืม
เพราะฉะนั้นวัดเนี้ยก็คือวัดที่ถูกสร้างมาเพื่อคติของกทมเรื่องของพระอินทร์โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็โลโก้เหมือนกันเลยแล้วก็เราก็ยังสงสัยเออหรือว่าเขาเลือกที่ตั้งของศาลาว่าการกทมทำไมอยู่ตรงวัดสุทัศน์อยู่วัดสุทัศน์นั้นหรือเปล่าอะไร
อื
อ่ะโอเค
ม ค่ะกลับมาที่วัดโพอีกนิดนึงค่ะคือวัดโพเนี่ยเห็นเขาว่าใช่ว่าจะมีแค่พระนอน
อ่า ใช่คือคือ
มีอย่างอื่นไหม
คือจริงๆอ่ะเบื่อมากเลยการที่ไปคือเราวัดโพปุ๊บไปพระนอน
วัดโพ
<laughs> วิหารพระนอนคือโอเคว่าวิหารพระนอนงามจริงๆแล้วก็น่าไปนั่นจริงๆอ่ะก็ยอมรับว่าเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นจุดขายเป็นเมกะเมกะโปรเจกต์ของสมัยรัชกาลที่สามจริงๆเรายอมรับแต่ว่าจริงๆมันมี
เออ อือหือ จุดขาย อืม อ่าฮะ
unseen อีกเยอะ
อืม
อันหนึ่งก็คือตัว
อืม
เออเขาเรียกอะไรช่อฟ้าองค์
ช่อฟ้า
อ่าต้องไปชม
ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะฮะ
อือหือ
ก็มันมีเรื่องเล่าว่ารัชกาลที่ห้าเคยจริงๆเดี๋ยวนะตรงตัวอุโบสถเนี่ยอยู่สร้างในสมัยรัชกาลที่สามแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยเคยเคยอยู่ในพระบรมราชวังแล้วมองออกมาอ้าวยอดยอดยอดช่อฟ้าหนึ่งด้วนไปนี่
ช่อฟ้านี่อยู่ตรงไหนคะพี่โกะ อือหือ อื ม
ท่านก็ติงมาปรากฏว่าอ้าวจริงๆมันด้วนไปจริงๆแล้วก็มีการต่อใหม่
อืม
ทีนี้เราก็ได้ไปเจอตัวช่อฟ้าที่เป็น original ของจริงเลยนะอันนี้อันนี้ถือว่าปลาบปลื้มมากเลย
อืม
แล้วเราก็เจอการดามเหล็กคือเห็นเลยว่าช่อฟ้าที่ทำจากไม้ท่อนเดียวห้าเมตรเนี่ยหักกลางแล้วมีการดามเหล็กอยู่
อืม
ซึ่งมันตรงกับเรื่องที่ที่เขาเคยเล่าว่ามันเออมีการหักอยู่ ทีนี้เราก็ได้ มีการบูรณะตัวอันนี้ใหม่แล้วมาจัดแสดงอยู่ที่ระเบียงคดนะฮะอันนี้
อืม
อยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนต้องไปหาหนังสือติดเกาะกับตึกเก่าดู
อ่าใช่ขายข
อืม
อง
tie-in tie-in
ต้องแย่งกันหน่อยนะคะหนังสือเนี่ย <laughs> แต่ดาวน์โหลดได้เลยค่ะฟรี
แต่ ไม่แต่ยอมรับว่าไปแล้วทุกคนจะบอกว่า ใหญ่แบบ ใหญ่มากๆคือตกใจเลยห้าเมตรแล้วแล้วแบบ งามเหลือเกินเป็นเป็นเป็นจากไม้ท่อนเดียวนะฮะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่เราบอกว่าคนมักจะเข้าใจผิดก็คือเรื่องของ
ครับยักษ์
ยักษ์
อยากวัดโพเหรอคะ
วัดโอ อืม
ยักษ์วัดโพ
อืมอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่บอกยักษ์วัดโพคืออะไรแล้วก็บอกอ๋อตุ๊กตาหินจีนนั่นไงอ่า
ยักษ์วัดโพ อ่าใช
อื่ม
จริงๆแล้วคือไม่ใช่นะจ๊ะอ้าว
อืม ครับ คือเป็นตัวอ่ายักษ์ตัวมินิเล็กๆเนี่ยฮะที่ตั้งตั้งอยู่ด้านหน้า
อืม
นะพระมณฑป
มณฑป ของมณฑปครับ
หายากหน่อยนะแต่ว่าแต่ว่าต้องไปหา
อืม ผมคิดว่าความเข้าใจผิดนี่มันน่าจะมาจากช่วง ไอ้ หนังอุลตร้าแมนนะ
อ่ายักษ์วัด
อืม
อ่า
โพกับยักษ์วัดแจ้งตี
แจ้งตอนนั้นตี
อ๋อ
กัน
กัน
อ๋อในอุลตร้าแมนมันเป็นมันเป็นตัวใหญ่
ใช้ยักษ์จีนเลยฮะ
อ๋อยักษ์จีนอ๋อ
ยักษ์จีนเลยยักษ์จีนสู้สู้กับยักษ์ยักษ์แบบ
เกิดไม่ทัน
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไอ้เดี๋ยวผม ก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ท่านแต่ผู้สร้างเลยคนนี้
<laughs> อ๋อจะอ๋อในในอุลตร้าแมนมันใช้ยักษ์จีนไอ้ยใช้
มันใช้ยักษ์จีนสู้สู้กับยักษ์ยักษ์วัด
ไม่ใช่ยักษ์จีนมันเป็นมันเรียกอะไรนะเซี่ยวกลาง
มาแจ้งเลย เป็นเซี่ยวกลาง
อืมซึ่งคนก็เลยเข้าใจว่าเป็นยักษ์จีนที่อยู่
อ่า อ๋อ อ่า
อืมก็จำต่อมา
ที่วัดโพ
จริงๆแล้วเป็น
แต่จริงๆเป็นยักษ์ไทยทั้งงั้นแสดงว่าวัดโพกับวัดแจ้งก็คือเอ้ยใช่ไหมคะเป็นยักษ์ไทยทั้งคู่อ่า
ยักษ์ไทยทั้งคู่แต่ว่าของของวัดโพเนี่ยเป็นเดิมมีแปดองค์เปียกแปดต้นตอนนี้เหลือสี่แค่นั้นแล้วก็ ถูกย่นย่ออยู่ในในตู้เล็กๆลองไปหาดู
อ่า ใช
สี่ต่นแล้วก็สี่สีไม่ซ้ำกันเลย
ไม่เคยเห็นแล้ว
อืม
เออเล็กเนาะ
เล็กค่ะองค์เล็ก แต่อย่าให้ออกจากตู้นะอาจจะตัวใหญ่ก็ได้
<laughs> แต่ก็เลยคิดว่าเอ้ยวัดวัดโพไปดูอย่างอื่นบ้างเถอะ
อื
มากกว่า <laughs> วิหารพระนอน
ม โอเคค่ะ
โอเคต่อ
งั้นไปถึงไปข้ามไปที่โลหะปราสาทกันบ้างค่ะ รู้หรือไม่โลหะปราสาทคือปราสาทที่มีผู้รับเหมาทิ้งงาน คือใช้เวลาการก่อสร้างที่ยาวนานมาก
<laughs>
แล้วก็เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เอง โลหะปราสาทที่เป็นสีเขม่า
ไม่คือคือเดี๋ยวจะบอกว่าโลหะปราสาทเนี่ย
สีสีดำ
สร้างในจริงๆเหมือนเหมือนเอ่อวัดสุทัศน์อะคือสร้างปลายรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมพอสร้างปลายรัชกาลที่หนึ่ง วัดสุทัศน์ก็เลยแบบว่ากว่าจะเสร็จก็มาเสร็จรัชกาลที่สาม
ๆอืม
ส่วนส่วนโลหะปราสาทสร้างปลายรัชกาลที่สามปลายจริงๆพอปลายปุ๊บท่านสวรรคตปุ๊บ ก็เหมือนกันละ
อืม
เอ่อรอสี่ก็ไม่ไม่สนไม่ไม่สนใจโปรเจกต์นี้ละ
เป็นผู้รับเหมาทิ้งงาน จริงเหรอคะ
รอหมายจะ รอห้ารอห้านี่ก็ยิ่งแบบคือยังสร้างยากสร้างไม่เสร็จสร้างแบบเรามีรูปเก่าของรอห้าสมัยรอห้ารอหกจะเห็นเลยว่าเฮ้ย
อืม
นี่มันแบบเพิ่งเพิ่งก่ออิฐขึ้นไปนะ
อืม
มันแบบเฮ้ย แล้วจริงๆมาเสร็จตอนไหน
อืม
อ่า
ก็ในช่วง รัชกาลที่เก้าเนี่ยแหละฮะก็คือมามาสร้างเสริมขึ้นมา
สองร้อยปีกรุงเทพอีกแล้ว
กรุงเทพอีกแล้ว
ตั้งแต่ปลายรัชกาลที่สามเสร็จก็คือรัชกาลที่เก้า
สองร้อยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนี่ยแหละที่ทำให้ทุกอย่างมาเสร็จได้
คือคือตอนที่เริ่มก่อสร้างเนี่ยเขามีกำหนดไหมคะว่าจะเสร็จแล้วเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆแล้วเอ่อรอสามเองก็คงมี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 
นี่
plan ในใจแหละแต่ว่าบังเอิญท่านมาสวรรคตซะก่อน
เออ ก็เลยโดนทิ้งไป
<laughs> ไม่ไม่ก็ตามสไตล์อ่ะก็คือหมายความว่ารัฐบาลนี้พอรัฐบาลหน้าเชิญก็มันมันไม่ใช่โปรเจกต์ฉันแล้วอ่ะ
ก็ไม่ได้สนใจ
อืมจริงก็เหมือนภูเขาทองก็
อ่า อืม
ปรับเปลี่ยนนโยบาย
ทีนี้เราก็ได้รูปเก่ามาของสมัย
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อือหือ
มันก็จะเป็นแบบว่า <laughs> ยอดขาว
อ
อืม
แล้วก็ตัวตัวโลหะปราสาทสีสีส้มๆเนาะ
ืม
ครับ
อือหือ
เออภาพภาพนี้ผมว่าคนคนไม่ค่อย
อ่าคนไม่เห็นเนาะ
เออ คนไม่ค่อยคุ้นแต่ว่าเออก็ผมว่าก็มีคนที่คุ้นแหละมันเพราะมันมันก็มีช่วงเวลาของมันสั้นๆนะไม่ไม่ได้ยาวมาก
อ่า
อืมแต่ก็เด่นของมัน
จากนั้นก็เอ๊ะมันไม่ได้ยังไม่ได้เป็นยอดยอดปราสาทก็เลย อาจารย์อาวุธเงินชูกลิ่นอีกเหมือนกัน <laughs> ก็บอกว่าเอ้ยทำยอดเป็นโลหะจริงๆสิมันชื่อโลหะปราสาทแต่ว่ามันไม่ได้เป็น
อื ม
อืม
โลหะ ท่านก็เคยทำเป็น
อืม
อะไรทองแดงทองแดงลมดำปะ
ทองแดง
อ๋อทองแดงลมดำก็คือสีดำเป็นแพลติน่าเนี่ยสวยงามจะเป็นแบบขลังดีนะ
ทองแดงลง อืม
ก็ทำเป็นยอดเป็นเป็นยอดปราสาทที่เป็น
อืม
เป็นสีดำส่วนตัวชอบชอบยอดนี้
ก็เป็น คงเป็น iconic งานช่วงหลังก็ภาพถ่ายก็จะเป็นภาพนี้
อืม แต่ตอนเริ่มสร้างแรกๆคือไม่ได้วางไว้ว่าจะเป็นโลหะแบบนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า แล้วปัจจุบันเป็นสีอะไร
สีลมอ๋อ
สี สี
อ่า
สีสวย
ทอง
สีทองอันนี้อันนี้
แล้ว
อืม
ด้วยเอ่อ เป็นพระประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้า
อ๋อ
สิริกิติ์นะก็ทำให้เป็นสีทอง
อืม
ก็ปิดทองจริง ก็วิบวับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มูดคนละอย่างกันครับเอ้ยอันเดิมขลังขลังดำดำปัจจุบันก็จะเป็น
อืมอืมอืม
ทองระยับวิบวับอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเลยว่า สร้างยาวนานมาก <laughs> แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน
อืม
ลุคตลอดเวลา
อ๋อก็คือไม่ใช่ pattern เดิมใช่ไหมคะหมายถึงว่าไม่ใช่โครงสร้างเดิมตั้งแต่แรก
โครงสร้างเดิมมาแหละแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยน
อ๋อ
อืม
เพื่อ การพัฒนาต่อไป
ใช่ใช่
การการบำรุงรักษาการ สืบสานของแต่ละ
อืม
แต่ละ
ยุคสมัยไปอืม
ยุคสมัยไป
โอเคค่ะ
โอเค
งั้นมาที่สุสานหลวงวัดราชบพิตรกันบ้างบอกว่า สุสานหลวงวัดราชบพิตรเนี่ยก็คืออนุสาวรีย์ของพระสนมในรัชกาลที่ห้านั่นเอง
อ่า
อันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆค่ะสุสานหลวงของวัดราชบพิตรอยู่ตรงไหนเอ่ย
<laughs> อ้าวไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่ยังไม่เคยเห็น
ก็อยู่ติมริมคลองหลอดนะ ริมคลองหลอดคือคือจริงๆเวลาคนไทยเนี่ยคนคนตายปุ๊บเราเผาใช่ไหมเผาเสร็จแล้วก็เก็บอัฐิไว้ในไว้ในไว้ในโกศหรือหรือไว้ใน
อ๋อ อือหือ
อืม
พระอบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอา
อืมหรือว่าอย่างมากก็เจดีย์แต่ว่าเจดีย์
เอ่อฐานเจดีย์เออ
ก็เป็นก็เป็นเจดีย์แบบเอออยู่ในวัดแบบปกติเลย
เออ
อือหือ
ส่วนใหญ่ก็เนี่ย มักจะอยู่ในโกศแต่ไปบูชาที่บ้านอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมาทำเป็นอนุสาวรีย์อะ
อืม อ่า
อนุสาวรีย์แต่ละคน
อนุสาวรีย์เลย
แต่ละแต่ละอนุสาวรีย์ก็คือแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ละราชสกุลแต่ละภรรยาแต่ละคนไป
อ่า
เพราะฉะนั้นก็
อืม
จริงๆแล้วก็คือเหมือนเหมือนกันจำการจำแนก ภรรยาแต่ละท่านคนไหนมีเกรด <laughs> แบบไหนอะไรแบบนี้คนไหนเป็น
อืม
บรมราชินีอะไรคนไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเฉพาะของรัชกาลที่ห้าเลยใช่ไหมคะ
ของสายรัชกาลที่ห้าก็มีแบบเจดีย์ไทย
อ๋อ
แล้วก็มีแบบ ฝรั่งโกธิกอย่างเงี้ยโกธิกก็จะเป็นแบบโบสถ์โบสถ์โบสถ์ฝรั่งอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แปลกดีว่าเอาอัฐิมาบรรจุใน
อืม อืม
ในแบบโบสถ์ฝรั่ง
อืม
อืม
หรือว่ามีใน ใน
เป็นแบบอนุสาวรีย์เป็น obelisk อะไรเงี้ย
อืมเป็นเสาโอเบลิส
อืมซึ่งซึ่งมัน ซึ่งซึ่งหลากหลายมากเลยในนั้นแบบมีไปจนถึงงาน modern เลยเลยก็มี
อืม
อื
อันนี้
ม
เป็นอ่า
แล้วก็
ฝรั่งจ๋า
ก็คือแบบพยายามทำเป็นแบบเหมือนเป็น
อ่า
cemetery แบบสุสานแบบฝรั่งเป็นเพราะว่าเป็น
อ่าใช่
อืม
อุทยานผสมมาแล้วก็
โอ้
ตัวตัวสุสานก็เข้าไปได้ซึ่งของฝรั่งเนี่ยมันไว้แบบว่า รำลึกอะไรเงี้ยแต่ของไทยก็จะไว้บำเพ็ญพระราชกุศล
จริงๆมัน concept ของ
ไป
cemetery ก็คือสุสานฝรั่งกันเลยแต่ว่าของฝรั่งมัน
อืมอืม
ฝังใช่ไหมของเราอะ
อ่าเป็น
แล้ว
เผา
โกศ
เผาแล้วก็
เผาแล้วก็เป็นอัฐิแต่เอา
เอาโกศมาใส่อ๋อ
แล้วก็เอาแบบเป็นพระ
อัฐิมาใส่
พระพุทธรูปประจำ
อืม อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอันเนี้ยลองไปดูว่าจริงๆแล้วมันคือ อ่า
ดีไซน์หลากหลายมาก
มาดีไซน์หลากหลายก็คือ cemetery อ่ะก็คือเป็น เป็นสุสานแบบฝรั่ง นะโอเค
อืม เรามาผ่านจากวัดและวังแล้วเรามาถึงโรงเรียนกันบ้างนะคะรู้หรือไม่ตึกสุนันทาลัยโรงเรียนราชินีโดมที่เห็นอยู่เพิ่งต่อเติมใหม่ในคราวฉลองหนึ่งร้อยปีตึกนี่เองค่ะเป็นยังไงคะตึกสุนันทาลัย
อ่า สุนันทาลัยเนี่ยคือ จริงๆเอ่อชาวราชินีว่าเขาคงรู้ว่ามันคือตึกอะไร
อือหือ
คือตึกที่หน้าตึกมันเขียนว่า Royal Cemetery เอ้ย Seminary โทษที
อืม
Royal Seminary Seminary ก็คือแปลจริงๆมันเป็นศัพท์โบราณที่หมายถึงว่าโรงเรียนผู้หญิงนะฮะ ก็คือจริงๆหมายถึงอาจจะหมายถึงโรงเรียนคริสต์โรงเรียนศาสนาก็ได้แต่ว่าหมายถึงโรงเรียนผู้หญิงด้วย จริงๆมันถูกสร้างตั้งแต่สมัย ประมาณ กลางรัชกาลที่ห้าแล้วก็ไม่ได้เป็นโรงเรียนราชินีนะเป็นโรงเรียนอย่างอื่นมาก่อนโรงเรียนอะไร
อ๋อเป็นโรงเรียนเหมือนกัน
เป็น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 โรงเรียนกุลบุตร กุลสตรีมาก่อนแต่ไม่ใช่ราชินีเคยเป็นที่ทำการของกระทรวง
อ๋อ
ศึกษาธิการกระทรวงธรรมการนะ
อืมอืม
แต่แล้วเพิ่งมาเป็นโรงเรียนราชินีเมื่อปลายรัชกาลที่ห้านี่เอง โดยที่จากรูปเก่ามันจะเห็นว่ามีโดมอยู่ข้างบน นี่ออกแบบโดยใครนะคนนี้
คลาสสิกอ่ะ
คาดูคาดู
คาดูใช่ไหมคาดู
คาดูคาดูเพราะว่ามี อ่าคาดูคาดูแล้วมีโดมอยู่ข้างบน
อืม
แล้วก็ คือเดี๋ยวจะดูจากรูปว่าโอ้โหโดมใหญ่จังเลย
อืม
เสร็จแล้วก็ด้วยความใหญ่อย่างเงี้ย <laughs> ตึกทรุดจ้า
อืม
อืม
ก็เลยต้องรื้อโดมทิ้งซึ่งตอนรื้อโดมทิ้งเนี่ยเขายังสืบค้นไม่ได้แต่ว่าประมาณรอหกรอเจ็ดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจะมีรูปเก่าบางช่วง ที่มันจะเห็นเลยว่ามันก็ไม่มีโดม
อืม
<laughs> เสร็จแล้วก็พอผ่านครบร้อยปีไปเมื่อ ไม่กี่ปีมาเนี้ยเองอะ ทางทางโรงเรียนเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยมันควรจะ
อืม
เอากลับฟื้นฟูกลับมาเหมือนเดิม
อืม
ก็เลยทำ บูรณะตึกอย่างดีมีการดีดตึกนะยกขึ้นมาเพราะว่าเดิมมันมันถูกอะไรนะ ถนนถนนมันไม่เราทันถมถนนจนสูงขึ้นอ่ะมันก็เลยต้องดีดตึกขึ้นมา
สุด อ๋อ
แล้วก็ <coughs> ทำถือว่าเป็นการดีดตึกตึกเก่าตึกแรกๆของเมืองไทยเลยนะ แล้วก็ทำตัวตอนนี้เทคโนโลยีเรื่องเรื่องทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วไงเพราะฉะนั้นก็เลยสามารถทำไอ้ตัวโดมกลับมาใหม่ได้
แต่อย่างนี้คือคนทั่วๆไปสามารถจะเข้าไปดูตัวตึกเนี่ยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ใช่ไหมอ๋อเลยก็ว่าต้องเป็นเด็ก
นี่ก็ได้แค่นั่งเรือผ่าน
<laughs> นั่งเรือผ่านเออ
ใช่ เราก็ไม่สามารถไปแบบ ไปดูได้อย่าง จริงชัดชัดชัดอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแต่ถ้าจะเห็นก็คือเห็นก็ต้องนั่งเรือผ่าน
อ่า อ่า ไม่คือประเด็นประเด็นที่เรานั่นคือว่าบอกว่ามันจะคือคือคือการมีโดมเนี่ยมันเพิ่งมาทำเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองเพราะฉะนั้นรูปเมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อยี่สิบปีที่แล้วซึ่งเป็นรูปแบบ
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ย รูปสีทั้งหลายมันก็ยังไม่มีโดม
อื
<laughs> หลายคนบอกอ้าวแล้วมันโดมมาโผล่ตอนไหนก็เพิ่งมาเนี่ยแหละ
ม ก็เป็นอีกหนึ่งตึก unseen ที่หาดูยาก <laughs> ดูยากด้วย
อ่า
เข้าไปดูได้ยากด้วยนะคะ
อ่า
อ่ะ มาถึงอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะเมื่อเป็นโรงเรียนหญิงแล้วเราไปโรงเรียนชายบ้าง
อ่า
อืม
ทำไมตึกยาวของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยถึงต้องโค้งคะ
ก็
เพราะอะไรอ่า
อ่าเพราะอะไรถึงต้องโค้ง
อ่า เรามีแผนที่เดี๋ยวเราจะแทรกแผนที่
อันนี้ต้อง อันนี้ต้องให้พี่อธิบายละเรื่องแผนที่แม่นกว่าแม่นกว่า
อ่าอ่า <laughs> คืออย่างนี้อ่า เดิมเนี่ยไอ้ถนนถนนที่อยู่ตรงหน้าตึกยาวเนี่ยมันคือถนนตรีตรีเพชร
อือหือ
แต่มันเป็นตรีเพชรส่วนต่อขยาย
ตีเพชรส่วนต่อขยะ
<laughs> ตอนแรกตรีเพชรเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าอยู่ข้างบนขึ้นไปแล้วมันก็มาสิด สุดอยู่ที่พาหุรัตน์นะ อ่ามันยังไม่มันยังไม่ต่อลงมา และต่อ อ๋อ หลังจากนั้นก็มีการต่อส่วนต่อขยายจาก ถนนพาหุรัตน์ลงมายังถนนจักรจักรเพชรนะฮะ โดยสมมุติถ้าตัดตรงต่อลงมาตรงเดะเลยเนี่ยมันจะไปทับอยู่บนวัดเรียบหรือวัดราชบูรณะ ทับ
อืมถ้าตรงอ๋อ
ผ่าผ่าแชะผ่าผ่าเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีนั้นก็คือว่าตัดตรงลงมาแล้วค่อยๆโค้ง้เลียบไปเลียบกำแพงวัด
โค ง อ๋อ
ไปไปเลาะเออใช้คำว่าเลาะกำแพงแก้วไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอ๋อเดี๋ยวเราจะมีแผนที่ให้ดูว่ามันมันโค้งอ่อนๆ <laughs> คือมันไม่ได้โค้งนั่น <laughs> มันค่อยๆเออไม่ได้หักเลี้ยวมันค่อยๆเลาะแบบ
ไม่ได้หักเลี้ยว
อะไรอย่างเงี้ยก็คือตึกยาวเองถ้าเราดูจากข้างนอกมันก็บอกว่าโค้งตรงไหนอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดมองทางทางตรงก็คือก็ดูตรงๆอย่างนี้ไม่แต่โค้ง
อืม
มันก็
โค้งนิด
ค่อน
ดูตรง
นึง
ข้างค่อนข้างตรงเลย
อ่ะมันโค้งตรงไหน
อ๋อ
ค่อนข้างตรงเลย
อ่ะมันตรงโค้งตรงไหนอ่ะแต่พอเข้า
อ่าพี่กบบอกเลยตรง
อืม
มาเข้าไปดูตึกข้างในอ้าวมันโค้งอ่อน
โค้งอ่อนๆโค้งน้อย
อืมเป็นของที่
ๆ <laughs> โค้งน้อยๆ
ๆอ๋อด้วยข้อจำกัดของพื้นที่
ซึ่งมัน ใช่เพราะว่าตึกเนี่ยสร้างสร้าง
อืม
สร้างเลียบไปกับขนานไปกับตัวถนน
อืม
ซึ่งอ่า คือถ้าเดินบนถนนแล้วก็บอกโค้งตรงไหนอ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจ
อืม ซึ่งตึกนี้มันน่าสนใจนะเพราะว่า
อืม
ตอนตอนนั้นที่เราไปไปดูกันไอตัวพิพิธภัณฑ์เขานำเสนอดีนะของสวนกุหลาบก็
อืม อืม อืม
อือหือ
แบบแบบเดิมก่อนหน้านี้ค่อนข้างอลังการมากแต่ว่ามีเป็นแบบเป็น pediment ก็คือจั่วกรีกแบบใหญ่
อืม
อื
อยู่ด้านตรงกลางเลย
อืม
ม
เหมือนเป็นประธานของตึก
อืม
คือตึกค่อนข้างดูดู grand พอสมควรแต่คิดว่า น่าจะติดข้อจำกัดเรื่องงบประมาณสุดท้ายก็เลยไม่นั้นแต่แต่ความยาวใกล้เคียงกันแต่ความยาวใกล้เคียงกัน
<laughs> อืม
อันนี้สร้างสมัยไหนคะอันนี้ตึกตึก
ไปดูที่พิพิธภัณฑ์ได้
ปลาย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 รอห้าแล้วมาเสร็จรอหก้
โอ โอเคถือว่าเป็นตึกเก่าจริงๆกลับมา
อ่า อ่ามาถึงของเราแล้ว
อืม
กลับมาที่ Museum Siam ค่ะ
อันนี้ไปเร็วได้
<laughs> หลายๆคนที่มาเคยมาเที่ยว Museum Siam จะต้องเคยเห็นบันไดบันไดลอยของตึกเราที่อยู่ตรงโถงกลางนะคะ
อืม อืม
ที่ว่าบันไดลอยของอาคารกระทรวงพาณิชย์เนี่ยปัจจุบันใช้เทคนิคอะไรคะ
อ้าว
ครับก็ อ่าเวลาเราเห็นเนี่ยนึกนึกถึงแบบ เหมือนฮอกวอตส์เนาะ <laughs> เป็นแบบของแฮร์รี่พอตเตอร์บันไดแบบเวียนไปเวียนมาเออ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดทำโครงสร้างไม้ปกติเนี่ยถ้าไม่มีเสาอยู่ไม่ได้อันนี้ก็ อ่าเป็น
เออไม่มี
เป็นบันได
ไม่มีเสาอยู่ไม่ได้
เสาเลย
ลอยอือหือ
เลยแต่มันลอยมากแล้วก็แบบ ฉุยฉายมากอันนี้ก็ <laughs> ฉุยฉายอ่าก็เทคโนโลยีเดียวที่จะทำอย่างนี้ได้ก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะอืมซึ่งก็มาสมัยรัชกาลที่หกแล้วอ่าตึกตึกนี้มันมาช่วงช่วงแบบว่า
<laughs> ชุยชาย
เริ่มเริ่มรัชกาลที่หกหรือว่าปลายรห้านะฮะ
อืม อันนี้อันนี้ปลายอันนี้ปลายไอ้ยคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยปลายรอห้า
ไม่ ปลายรห้าเลยเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ใช้อ่าอันนี้ก็ชัดๆว่าใช้คอนกรีตเสริมเหล็กอืม
คือจริงๆอันเนี้ยมันเขาทำเอ่อเขาเรียกว่าก้านคอนคอนกรีตเสริมเหล็กยื่นออกมาจากผนัง
ครับ
ก็คือหมายความว่า ลูกบันไดแต่ละอันเนี่ยที่เราเดินไปเนี่ยก็คืออยู่บน แทนที่น้ำหนักมันก็มันน้ำหนักมันก็จะไปฝากที่ผนัง
อืม ไปฝากที่ผนังอืม
เออ ถ้าเราเดินฝากปลายปลายหน่อยมันก็จะดึงดึงดึง
อืม
อืมเสียวๆ
ดึงดึงดึง
อ
หน่อย
เสียวเสียวหน่อย
ืม
เออเป็น
ถ้าเดินตรงนี้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมสายทำเล็กจะเรียกแคนทิลีฟ
อ่า
อืมแคนทิลีฟยื่น
อ่า
อันนี้เพิ่มเติมหน่อยค่ะถามสอบถามเพิ่มเติมว่ามันจะมีบันไดแบบเนี้ยที่ที่ยังเห็นอยู่มีที่ไหนอีกไหมคะ
ที่
นอกจากมิวเซียมสยาม
วังมาริวันแต่เราเข้าไม่
อืม
อืม
ได้อยู่แล้วที่ปัจจุบันเป็น เอฟ
อ๋อ
เอ โอ ตรงถนน พระอาทิตย์
ใช้เทคนิคเดียวกัน
ใช้เทคนิคเดียวกันเดะเลย
อืม
อ๋อ
เพราะว่า <laughs> มาริโอตามันโยทำเหมือนกัน
อืม
อืม
แต่ว่าอันนี้สวยกว่านะอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ
ขายของขายของ
MuseumSiam สวยกว่า
เอ้ยอันนี้สวยกว่าเพราะว่าของเราเป็นสองทางแล้ววนกันแบบสองทางเงี้ย
อ๋อ อันนี้เพื่อความอะไรคะเพื่อความสวยงาม
เพื่อความแกรน
เออเพื่อความแกรนด์อ๋อออกแบบ
อืม
อ๋ออยากไม่อยากอยากสถาปนิกอยากโชว์งาน
แบบนี้ แต่ถ้าพูดถึงความทนทานและแข็งแรงของมันนี่คือ
ก็ทนทานระดับหนึ่งแต่อย่าเดินมากแล้วกันไม่ไม่คือประเด็นคือ
อ่า
เดิมเนี่ยเขาเป็นสำหรับอ๋อ เสนาบดีเดินบันไดกลางไง
นิดๆหน่อยๆอ๋อ
บันไดไพร่เข้าไปสองข้าง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใช้งานจริงๆก็น้อยเพราะว่าก็เป็นระดับ เจ้านาย
สำหรับ Muse History ใน อี พี นี้นะคะ เรียกว่าได้เก็บความรู้เยอะมากจริงๆค่ะ Unseen แบบที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ และที่สำคัญทุกคนนะคะ สามารถไปเที่ยวตามรอยสถานที่ต่างๆ ที่พี่กบและน้องพัดเนี่ยได้มาเปิดโลกให้พวกเราได้รู้จักสถานที่อีกมากมาย ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากจริงๆค่ะ ที่มาเล่าเรื่องสนุกๆ แล้วก็แฝงไปด้วยความรู้ประวัติศาสตร์ให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ อี พี หน้าค่ะ รายการ Muse History จะชวนทุกคนมาคุยเรื่องอะไร ต้องติดตามสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ